ความเป็นจริงของตลาดหุ้นที่คุณอาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับ พบกับสองหมอขอลงทุนอีกเช่นเคย วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังถึงความเป็นจริงของตลาดหุ้นที่เพื่อนๆอาจจะลืมหรือมองข้ามไป หรือบางคนเนี่ยยังไม่เคยรู้เลย ซึ่งประกอบไปด้วย หก ข้อที่อาจจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถลงทุนได้อย่างระมัดระวังและถูกต้อง รวมถึงมีความสุขในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ตลาดหุ้นจะสะท้อนผลทุกสิ่งและก็นำหน้าเศรษฐกิจ สองถึงสาม ไตรมาส ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าหากมีการคาดการณ์อะไรล่วงหน้าหรือมีข่าวล่วงหน้าแล้ว ตลาดหุ้นมักจะสะท้อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตัวอย่างเช่น ถ้าเราคาดการณ์ว่าจะหยุดล็อกดาวน์และมีการเปิดประเทศ หุ้นที่ได้ผลประโยชน์ หรือธุรกิจที่ได้ผลประโยชน์เกี่ยวกับพวกการท่องเที่ยว การเดินทาง ก็มักจะปรับตัวขึ้นก่อนเสมอๆครับ ข้อที่สอง ราคามักจะวิ่งนำหน้าข่าวเสมอ ข่าวดีราคาก็จะวิ่งขึ้น ข่าวร้ายราคาก็จะวิ่งลง โดยเฉพาะข่าวดีนะครับ ราคามักจะวิ่งแรงจนบางครั้งมันเกินมูลค่าของมัน หรือที่เรามักจะได้ยินว่ามัน overprice กว่าที่ควรจะเป็น เช่นมีการคาดการณ์ว่าผลประกอบการไตรมาสนี้จะเพิ่มขึ้น ราคาก็จะวิ่งนำไปเลยนะครับ และเมื่อราคามันเกินมูลค่า นักลงทุนเริ่มมีสติ ก็จะทำให้เกิดการ take profit เพื่อลดความเสี่ยง ราคาก็จะเริ่มกลับมาสู่มูลค่าที่แท้จริงครับ ข้อที่สามครับ ถ้าธุรกิจนั้นอ่ะมีผลประกอบการออกมาดี ตามที่คาด หรือมากกว่าที่คาด ราคาก็มักจะวิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าตรงข้ามกันเลย ประกาศออกมาแล้วว่ากิจการไม่ดี ราคาที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มลดลง นักลงทุนก็จะมีความผิดหวัง อาจจะมีการขายออกมาตามความคาดหวังนะครับ ข้อที่สี่ นักลงทุนพื้นฐานจะมองหามูลค่าที่แท้จริง แต่นักเก็งกำไรจะมองที่ราคาตลาด เพื่อหาจังหวะในการเก็งกำไร และทำกำไรเป็นระยะระยะ มองให้ออกนะครับว่ามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นน่ะควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าเราเป็นสายพื้นฐาน แต่ถ้าเป็นสายเก็งกำไรเนี่ยเราต้องเรียนรู้เทคนิคในการทำกำไรในแต่ละช่วงเวลา ข้อที่ห้า ความเป็นจริงที่หลายๆคนเนี่ยตอนแรกเนี่ยเข้ามาเป็นนักเก็งกำไร แต่พอหุ้นที่เราถืออยู่ดันติดลบ คราวนี้ก็ไม่กล้าขาย ไม่กล้า cut loss ไม่กล้า stop loss ก็เลยเปลี่ยนจากนักเก็งกำไรมาเป็นนักลงทุน ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ควรต้องทำนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผิด เราต้องถามตัวเองให้ชัดๆว่า เราลงทุนในหุ้นตัวนี้เป็นแบบไหน เราเป็นนักเก็งกำไร หรือนักลงทุนพื้นฐาน และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่หก อดีตไม่ได้เป็นตัวบอกอนาคต แต่อดีตเป็นตัวช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุนอนาคตได้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ